สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาล ทุกท่าน วันนี้นะฮะโอ้โหวิธีลับ เลื่อยโซ่นะฮะ ก็ รอบที่แล้วก็บอกมุมองศาไปแล้วนะฮะเดี๋ยวรอบนี้ ดูวิธีควงนิ้วนะฮะ วิธีวางนิ้วแล้วก็ มุมกัดมุมกินอะไรต่างๆเดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยนะฮะ เข้าไปชมคลิปกันเลย ก็ การวางมือนะฮะต้องวางมือให้ถูก วิธีด้วยนะฮะไม่ใช่ วางมือไม่ถูกมันก็ ไม่กัดนะฮะแล้วก็การหมุนของตะไบนะฮะ มีส่วนด้วยนะฮะ ถ้ามีปากกาเนี่ยมันจะสะดวกนะฮะเพราะว่ามันจะยึดจับได้ แน่นหนานะฮะแล้วก็เปิดเบรกนะฮะ เอามาไว้ด้านมุมนะฮะ ปิดเบรกนะฮะ ทำนิ้วให้เป็นมินิฮาร์ทนะฮะแบบนี้ นี่มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวนะฮะมัน มุมมันไม่ได้ มันจะอยู่แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ แล้วแต่ถนัดนะฮะ คือคว่ำหลังมือหงายมือแบมือแบบนี้ก่อน แล้วก็หมุนไปทางนี้ หรือทางนี้แล้วก็หมุนไปทางนี้ก็ได้ นะฮะเดี๋ยวดูมุมนี้ก่อนนะฮะ นี่ดูนิ้วล็อกนะฮะ มินิฮาร์ทแบบนี้นะฮะรูปหัวใจ นี่นิ้วล็อก เห็นไหมฮะคือล็อกแบบอยู่เลยอะนะฮะ เดี๋ยวล็อกไม่อยู่นี่หลุด อันตรายนะฮะแถวเนี้ย เนี่ย นี่ คือถ้าหลุดถ้านิ้วล็อกไม่อยู่เนี่ย หลุดนะฮะ เนี่ยทำ mini heart ให้ดีๆนะฮะ ถ้านิ้วล็อกไม่อยู่เนี่ย หลุดปุ๊บมือทะลุลงมานี่ บาดเจ็บนะฮะอาจจะโดน เลื่อยโซ่ได้นะฮะ ต้องล็อกให้อยู่นะฮะล็อกแบบนี้ อย่าไปกลัวเจ็บนะฮะตรงเนี้ยเหมือนเราจับกีตาร์ นะฮะโอ้โหนิ้วนี่ ด้านหมดเลย ยิ่งด้านยิ่งกีตาร์ไม่บอดนะฮะ ดีดคอร์ดนี่ใสแจ้วเลย นิ้วนี่ด้านหมด แต่ว่าไม่บอดนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ นิ้วนี่ด้านหมดเลยนะฮะ เพราะมันควงด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ เอา ด้านนี้ไม่ค่อยเข้าเอา ดูเสียง ดูเสียง เดี๋ยวตะไบ เอ๊ะ ทำไมตะไบแล้วไม่ค่อยเข้า นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ คมกริบ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ